เหรอ
สวัสดีครับท่านที่รักและห่วงใยใส่ใจสุขภาพทุกท่านนะครับและท่านที่กำลังมองหาโอกาสในการทำธุรกิจออนไลน์นะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการง่ายๆนะวิธีการทำสปอตวิทยุง่ายๆนะครับก็มาเริ่มชมกันเลยนะครับโปรแกรมที่ผมใช้นะครับก็คือ Adobe Audition นี้นะครับ CS6 นะครับ คอมพิวเตอร์ก็เพียง Windows 7 นะครับแล้วก็แรม8 กิกนะครับเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นก็จะมีการเขียนสคริปต์เขียนเนื้อหาเตรียมเนื้อหาหรือว่าเขียนเนื้อหาที่จะพูดนะครับจากนั้นก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ทบทวนหน่อย ถ้าคุณอยากมีภูมิคุ้มกันและต้องการหารายได้จาก ทำเสียงให้น่าฟังหน่อยนะครับ คือเปลี่ยนจากเสียงที่กำลังพูดอยู่ตอนนี้กลายเป็นเสียงที่เอาจริงเอาจังนะครับเป็นทางการก็เริ่มกันเลยนะครับตอนนี้ซ้อมก่อนถ้าคุณรู้จักภูมิคุ้มกันและต้องการมีรายได้จากความรู้ที่คุณมี ในแบบที่ใจรักเรายินดีต้อนรับคุณเข้าร่วมมีรายได้จากวิชาการที่คุณมี บริษัท 4Life รีเสิร์ชผู้ผลิตและจำหน่าย 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ อาหารเสริมสำหรับภูมิคุ้มกัน ที่ผู้คนมีความต้องการใช้ ในสภาวะการที่ทุกคนอยากจะมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง บริษัท 4ไล้ฟ์รับสมัครตัวแทนขายทั่วประเทศนำความรู้ความเข้าใจหรือความสนใจในระบบภูมิคุ้มกันที่คุณมีคุณจะทำแบบเป็นงานหลัก หรือทำเป็นงานเสริมก็ได้ ทำได้ทั้งแบบออนไลน์หรือแบบขายตรงก็ได้ เรามีระบบเครือข่ายที่จะช่วยจัดการต่อสายงานให้คุณรหัสต่อรหัสแบบไม่มีตกหล่นเป็นบริษัทสากลจากอเมริกา มีเว็บไซต์ให้ใช้ฟรีมีวิทยุออนไลน์มีเว็บไซต์ให้ใช้ฟรี พร้อมมีวิทยุออนไลน์ช่วยโฆษณาขายอีกทาง เราจะสอนทุกอย่างที่คุณยังไม่รู้ ลงทะเบียนสมัครทำไปด้วยแก้ไปด้วยนะ <laughs> ลงทะเบียนสัมภาษณ์ร่วมงานกันได้ใต้คลิปนี้นะครับครับต่อไปเราก็จะบันทึกนะครับเริ่มบันทึกกันนะกดปุ่มนี้เลยนะครับ โล1 2 3โล1 2 3มาแล้วนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับถ้าคุณรู้จักภูมิคุ้มกันและต้องการมีรายได้จากความรู้ที่คุณมีหรืออยากมีรายได้ในแบบที่ใจคุณรัก เรายินดีต้อนรับคุณเข้าร่วมมีรายได้จากวิชาการที่คุณมี บริษัท 4Life รีเสิร์ชผู้ผลิตและจำหน่าย 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์อาหารเสริมสำหรับภูมิคุ้มกันที่มีผู้คนต้องการที่จะใช้ ในสภาวะการที่ทุกคนอยากมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ในสภาวะการที่ทุกคนอยากมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง บริษัท 4Life รับสมัครตัวแทนขายทั่วประเทศนำความรู้ความเข้าใจ หรือความสนใจในระบบภูมิคุ้มกันคุณ ในระบบภูมิคุ้มกันที่คุณมี มาหารายได้นำมาหารายได้ คุณจะทำเป็นงานหลัก หรือทำเป็นงานเสริมก็ได้ ทำได้ทั้งแบบออนไลน์ หรือแบบขายตรง เรามีระบบเครือข่ายที่จะช่วยต่อสายงานให้กับคุณ รหัสต่อรหัสแบบไม่ตกหล่น มีเว็บไซต์ให้ใช้ฟรี พร้อมมีวิทยุออนไลน์ช่วยโฆษณาขายอีกทาง เราจะสอนทุกอย่างที่คุณไม่รู้ ลงทะเบียนสัมภาษณ์ร่วมงานกันได้ใต้คลิปนี้นะครับ ผมก็ทำง่ายๆนะครับ หลักการง่ายๆก็คือไม่ต้องไปลงทุนในเรื่องของห้องอัดนะครับ ความหมายของเราก็คือการสื่อสารฟังแล้วรู้เรื่องก็เป็นอันใช้ได้นะครับ ส่วนไหนที่เป็นเสียงรบกวนเราก็ตัดออก มีเสียงรถเราก็ตัดเสียงรถออก เรามาตัดกันเลยนะครับ ส่วนที่เราไม่เอาเราก็ตัดออกนะครับ ถ้าคุณรู้จักภูมิคุ้มกัน และต้องการมีรายได้ในแบบที่หรืออยากมีรายได้ในแบบที่ใจรัก ถ้าคุณรู้จักภูมิคุ้มกัน และต้องการมีรายได้ ถ้าคุณรู้จักภูมิคุ้มกัน และต้องการอยากจะมีรายได้จากความรู้ที่คุณมี ถ้าคุณรู้จักภูมิคุ้มกัน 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 และต้องการอยากจะมีรายได้จากความรู้ที่คุณมี หรืออยากมีรายได้ในแบบที่ใจคุณรัก หรือมีรายได้ในรูปแบบที่ใจคุณรัก หรือมีรายได้ในรูปแบบที่ใจคุณรัก ในแบบที่ใจรัก เรายินดีต้อนรับคุณเข้าร่วม เรายินดีต้อนรับคุณเข้าร่วมมีรายได้จากวิชาการที่คุณมี เรายินดีต้อนรับคุณ เข้ามามีรายได้กับวิชาการที่คุณมี เข้ามามีรายได้ กับความรู้วิชาการที่คุณมี รายได้จากความรู้ที่คุณมี หรือมีรายได้ในรูปแบบที่ใจคุณรัก เรายินดีต้อนรับคุณเข้ามามีรายได้ กับความรู้วิชาการที่คุณมี เรายินดีต้อนรับคุณเข้าร่วมมีรายได้ บริษัท 4Life รีเสิร์ชผู้ผลิตและจำหน่าย 4Life ทรานส บริษัท 4Life รีเสิร์ชผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ 4Life ทรานสเฟอร์ 4Life ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์ บริษัท 4Life รีเสิร์ชผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ 4Life ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์ 4Life ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์ ไลท์ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์อาหารเสริมสำหรับภูมิคุ้มกัน อาหารเสริมสำหรับภูมิคุ้มกัน บริษัท 4Life รีเสิร์ชผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ 4Life ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์อาหารเสริมสำหรับภูมิคุ้มกัน มีผู้คนต้องการอยากจะใช้ ที่มีผู้คนนิยมต้องการอยากจะใช้กันทั่วโลก ที่มีผู้คนนิยมต้องการอยากจะใช้กันทั่วโลก ในสภาวะที่ทุกคนต้องการภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ที่มีผู้คนนิยมต้องการอยากจะใช้ ในสภาวะ ที่มีผู้คนนิยมต้องการอยากจะใช้ในสภาวะที่ทุกคนต้องการภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงบริษัท 4Life รับสมัครตัวแทนขายทั่วประเทศนำความรู้ความเข้าใจ หรือความสนใจในระบบภูมิคุ้มกัน ถ้าคุณรู้จักภูมิคุ้มกัน และต้องการอยากจะมีรายได้จากความรู้ที่คุณมี หรือมีรายได้ในรูปแบบที่ใจคุณรัก เรายินดีต้อนรับคุณเข้ามามีรายได้กับความรู้วิชาการที่คุณมี บริษัท 4Life รีเสิร์ชผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ 4Life ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์อาหารเสริมสำหรับภูมิคุ้มกัน ที่มีผู้คนนิยมต้องการอยากจะใช้ในสภาวะที่ทุกคนต้องการภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง 4Life รับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ 4Life มีเว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์ให้คุณได้ใช้ฟรี พร้อมแอปพลิเคชันให้ใช้ฟรี พร้อมแอปพลิเคชันให้ใช้ฟรี 4Life รับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ มีเว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์ พร้อมแอปพลิเคชันให้ใช้ฟรี และยังมีวิทยุออนไลน์ช่วยโฆษณาขายให้กับคุณด้วย สนใจอยากมีรายได้จากความสามารถพิเศษที่คุณมี คลิกลงทะเบียน สัมภาษณ์ร่วมงานกันได้ ใต้คลิปนี้นะครับ คลิกลงทะเบียน สัมภาษณ์ร่วมงานกันได้ ใต้คลิปนี้นะครับ สนใจอยากมีรายได้จากความสามารถพิเศษที่คุณมี ยังมีวิทยุออนไลน์ช่วยโฆษณาขายให้กับคุณด้วย ครับต่อจากนั้นก็จะปรับแต่งเสียงนะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าคุณรู้จักภูมิคุ้มกัน และต้องการอยากจะมีรายได้จากความรู้ที่คุณมี หรือมีรายได้ในรูปแบบที่ใจคุณรัก เรายินดีต้อนรับคุณเข้ามามีรายได้
There's a moment to take a chance.
ถ้าคุณรู้จักภูมิคุ้มกัน และต้องการอยากจะมีรายได้จากความรู้ที่คุณมี หรือมีรายได้ในรูปแบบที่ใจคุณรัก ในรูปแบบ เรายินดีต้อนรับคุณเข้ามามีรายได้กับ เข้ามามีรายได้กับความรู้วิชา ยินดีต้อนรับคุณเข้ามามีรายได้กับความรู้วิชาการที่คุณมี บริษัท 4Life รีเสิร์ชผู้ผลิตและ บริษัท 4ไล้ฟ์ รีเสิร์ชผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ ผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์ อาหารเสริมสำหรับภูมิคุ้มกันที่มีผู้ รับภูมิคุ้มกันที่มีผู้คนนิยมต้องการอยากจะใช้ ผู้คนนิยมต้องการอยากจะใช้ในสภาวะที่ทุกคนต้องการภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง 4ไล้ฟ์รับสมัครตัวแทน ที่ทุกคนต้องการภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง 4ไล้ฟ์รับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ มีเว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์ พร้อมแอปพลิเคชันให้ใช้ฟรี และยังมีวิทยุออนไลน์ ให้ใช้ฟรี และยังมีวิทยุออนไลน์ช่วยโฆษณาขายให้กับคุณด้วย สนใจอยากมีรายได้จากความสามารถสนใจอยากมีรายได้จากความสามารถพิเศษที่คุณมี คลิกลง
What are you waiting for? Follow your heart. Oh,
คุณด้วย สนใจอยากมีรายได้ ขายให้กับคุณด้วย สนใจอยากมีรายได้จากความสามารถพิเศษที่คุณมี คลิกลงทะเบียนสัมภาษณ์ร่วมงานกันได้ใต้คลิปนี้นะครับ
Of the greatest love divine. We live for life together, building people. We live for life together, building you. We live for life together, building the future.
ถ้าคุณรู้จักภูมิคุ้มกัน ถ้าคุณรู้จักภูมิคุ้มกัน และต้องการอยากจะมีรายได้จากความรู้ที่คุณมี หรือมีรายได้ในรูปแบบที่ใจคุณรัก ในรูปแบบที่ใจคุณรัก เรายินดีต้อน รูปแบบที่ใจคุณรัก ในรูปแบบที่ใจคุณรัก เรายินดีต้อนรับ ในรูปแบบที่ใจคุณรัก ในรูปแบบที่ใจคุณรัก เรายินดีต้อนรับคุณเข้ามา ที่ใจคุณรัก เรายินดีต้อนรับคุณเข้ามามีรายได้กับความรู้วิชาการที่คุณมี บริษัท 4life รีเสิร์ชผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ 4life ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์อาหารเสริมสำหรับภูมิคุ้มกันที่มีผู้คนนิยมต้องการอยากจะใช้ในสภาวะที่ทุกคนต้องการภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง
There's a moment to take.
ต้องการอยากจะใช้ในสภาวะที่ทุกคนต้องการภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง 4ไล้ฟ์รับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
You just need to open up.
ที่ทุกคนต้องการภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง 4ไล้ฟ์รับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ มีเว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์ พร้อมแอปพลิเคชันให้ใช้ฟรี และยังมีวิทยุออนไลน์ช่วยโฆษณาขายให้กับคุณด้วย สนใจ
Don't let go, 'cause you're guided by your soul. We live for life together, building people.
วิทยุออนไลน์ช่วยโฆษณาขายให้กับคุณด้วย สนใจอยากมีรายได้จากความสามารถพิเศษที่คุณมี คลิกลงทะเบียนสัมภาษณ์ร่วมงานกันได้ใต้คลิปนี้นะครับ
Everyone, we live for life together, building people.
จากความสามารถพิเศษที่คุณมี คลิกลงทะเบียนสัมภาษณ์ร่วมงานกันได้ใต้คลิปนี้นะครับ
Everyone. Now's the moment to take a chance. Spread the news around the world and tell your friends. What are you waiting for?
ถ้าคุณรู้จักภูมิคุ้มกัน และต้องการอยากจะมีรายได้จากความรู้ที่คุณมี หรือมีรายได้ในรูปแบบที่ใจคุณรัก เรายินดีต้อนรับคุณเข้ามามีรายได้กับความรู้วิชาการที่คุณมี บริษัท 4life รีเสิร์ชผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ 4life ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์อาหารเสริมสำหรับภูมิคุ้มกันที่มีผู้คนนิยมต้องการอยากจะใช้ในสภาวะที่ทุกคนต้องการภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง 4ไล้ฟ์รับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ มีเว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์ พร้อมแอปพลิเคชันให้ใช้ฟรี และยังมีวิทยุออนไลน์ช่วยโฆษณาขายให้กับคุณด้วย สนใจอยากมีรายได้จากความสามารถพิเศษที่คุณมี คลิกลงทะเบียนสัมภาษณ์ร่วมงานกันได้ใต้คลิปนี้นะครับ
Life together, building the future. Everyone, building the future of everyone, building the future of everyone, everywhere in the world. We live for life together, building people. We live for life together, building you. We live for life together, building the future of everyone. We live for life together, building people. We live for life together, building you. We live for life together, building the future of everyone.
ถ้าคุณรู้จักภูมิคุ้มกัน และต้องการอยากจะมีรายได้จากความรู้ที่คุณมี หรือมีรายได้ในรูปแบบที่ใจคุณรัก ในรูปแบบที่ใจคุณรัก เรายินดีต้อนรับคุณเข้ามามีรายได้กับความรู้วิชาการที่คุณมี บริษัท 4ไลฟ์รีเสิร์ชผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์ อาหารเสริมสำหรับภูมิคุ้มกันที่มีผู้คนนิยมต้องการอยากจะใช้ในสภาวะที่ทุกคนต้องการภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง 4ไล้ฟ์รับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ มีเว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์ พร้อมแอปพลิเคชันให้ใช้ฟรี และยังมีวิทยุออนไลน์ช่วยโฆษ พร้อมแอปพลิเคชันให้ใช้ฟรี และยังมีวิทยุออนไลน์ช่วยโฆษณาขายให้กับคุณด้วย สนใจอยากมี
Where you hold a precious gift right in your
ขายให้กับคุณด้วย สนใจอยากมีรายได้จากความสามารถพิเศษที่คุณมี คลิกลงทะเบียนสัมภาษณ์ร่วมงานกัน ลงทะเบียน คลิกลงทะเบียนสัมภาษณ์ร่วมงานกันได้ใต้คลิปนี้นะครับ
'Cause you're guided by
ใต้คลิปนี้นะครับ
Together building people. We live for life together, building you.
ครับนี่ก็คือกิจกรรมหนึ่งนะครับของการทำงานออนไลน์ที่ผมทำอยู่เป็นประจำผมก็มีความมุ่งมั่นนะครับในผลิตภัณฑ์สำหรับภูมิคุ้มกัน ผลิตภัณฑ์สำหรับภูมิคุ้มกันนั้นเป็นโอกาสแล้วก็เป็นช่วงนาทีทองในขณะที่ผู้คนกำลังต้องการอยากจะมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะครับสนใจร่วมทำงานออนไลน์กับบริษัท4ไล้ฟ์คลิกสมัครลงทะเบียนทำงานด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
A chance. Spread the news around.